เหรียญห้าสิบสตางค์รุ่นเล็กในสมัยรัชกาลที่เก้าจะมีสองแบบนะครับ แบบที่หนึ่งก็คือเหรียญห้าสิบสตางค์เนื้อทองแดง หรือเหรียญห้าสิบสตางค์พระเศียรใหญ่นะครับ และแบบที่สองคือเหรียญห้าสิบสตางค์เนื้อทองเหลือง หรือเหรียญห้าสิบสตางค์พระเศียรเล็กนะครับ ซึ่งเหรียญห้าสิบสตางค์สิบอันดับที่ผมจะมาจัดอันดับในวันนี้ก็คือเป็นเหรียญห้าสิบสตางค์เนื้อทองเหลืองนะครับ ที่มีจำนวนการผลิตน้อย และหายากซึ่งจะมีราคาแพงตามกับจำนวนการผลิตไปด้วยนะครับ สำหรับเหรียญห้าสิบสตางค์ในสมัยรัชกาลที่เก้าเริ่มผลิตตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสามแล้วนะครับ เป็นเหรียญห้าสิบสตางค์หลังตาแผ่นดินที่ระบุปีพศสองสี่เก้าสามอยู่ด้านล่างตาแผ่นดินนะครับ และต่อมาก็มีการผลิตเหรียญห้าสิบสตางค์หลังตาแผ่นดินเหมือนกันนะครับ